ปีต่อมานะครับปีฉลูนะครับปีฉลูในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเจ้านายต่างๆนะครับแนะนำแบบนี้นะครับให้หาลูกค้าใหม่ๆครับลูกค้าเก่าเนี่ยเราพักไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งติดต่อเยอะหาลูกค้าใหม่ดีกว่านะครับถ้าใครต้องการทำงานใหม่ๆเป็นสิ่งที่ดีมากครับเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับหรือว่าส่งออกในระดับจังหวัดจะดีกว่าระยะใกล้ๆนะครับให้ติดต่อทางไกลนะครับคนใกล้ๆตัวเนี่ยเราทิ้งไว้ก่อนครับ ไม่แนะนำให้ทำงานกับคนในครอบครัวนะครับหรือว่าเพื่อนนะครับความรักเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับเราอาจจะเจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับแต่นะครับก็เป็นเพราะเราอีกนะครับทำให้เขาต้องจากไปนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นดวงของเดือนนี้ฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้เราต้องคอยๆดูใจกันไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนะครับเพราะบอกได้เลยว่าถ้าตัดสินใจเดือนนี้มีโอกาสที่จะผิดหวังสูงมากกว่านั่นเองครับสำหรับบางคนนะครับที่ดวงเนี่ยเหมาะกับความรักของคนต่างชาตินะครับจะเหมาะมากๆเลยฉะนั้นเนี่ยคนไหนที่เป็นคนในท้องถิ่นนะฮะเราจะไม่แนะนำนะครับเราจะนำไปคนไกลๆต่างถิ่นหรือว่าต่างชาติจะเหมาะมากๆเลยล่ะครับ เรื่องของสุขภาพนะครับการงานการเงินเนี่ยมีส่วนมากๆเลยนะครับจะทำให้สุขภาพเนี่ยรู้สึกว่าทำให้เราแย่มากๆนะครับในเรื่องของการเดินเหินครับความคิดต่างๆนะครับเหนื่อยเครียดจะเข้ามากระชั้นชิดกระทันหันครับทำให้เราตั้งตัวไม่ทันนะครับฉะนั้นเดือนนี้ก็พักใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับมันนะครับผมแนะนำให้ไปตรวจสุขภาพด้วยนะครับเพราะเดือนนี้ เป็นเดือนที่เหมาะสำหรับการตรวจสุขภาพสำหรับคนเกิดปีนี้ครับเทพที่เหมาะสำหรับเดือนนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่า ปีฉลูเนี่ยเรื่องงานเด่นนะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำเป็นเทพกวนอูนะครับเทพกวนอูเนี่ยเหมาะนะครับฉะนั้นคนที่ทำงานในเดือนนี้นะครับต้องมีวาจาที่วาจาสัตย์ที่จริงนะครับห้ามโกหกนะครับห้ามทำงานในสาย dark เลยนะครับบอกเลยว่าจะแนะนำให้เราเนี่ยก้าวไกลได้รวดเร็วครับ